นี่ แล้วนี่ก็คือ ผมไม่เอาตัดตรงนี้ได้ไหมเอาแล้วกัน และนี่ก็คือผมขออนุญาตจบซีรีส์ Minecraft 1.21 The Series ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม มาเช้าที่ 25 แล้ว เหมือนเล่นเป็นเดือนจริงนะ ในเกมมันเหมือนเล่นเป็นเดือนแล้ว คือแบบอยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้เลย เล่นเป็นเดือนเลย อยู่แค่นี้เอง ผมไม่เข้าใจเลย คือเล่นเป็นเดือนแล้ว ได้เพชร2เม็ดแต่แบบ น่าภูมิใจจัดพี่ ผมแบบยกโป้เลยครับ ยกโป้เลย นะ เราจะทำการ แทบ้านตัวเองเลยนะ แทบ้านตัวเองไปเลยอะ คือแบบยังไงก็ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วอะ ชึบ แล้วก็ฮึบ โอเค ประตูบั๊กอีกแล้ว มันเกมมันบั๊กจังเลยนะ เอาตก เราทำการต่อเติมออกมานะ ไม่ใช่อะไรนะ เราทำการต่อเติมออกมา จะสร้างทางขึ้นใหม่ด้วย ไม่ใช่ที่ผม โอ้ย ที่ผมไม่นี่ใหม่ เพราะว่าผมจะสร้างทางขึ้นใหม่ จะสร้างทางขึ้นใหม่ เพราะว่าเราจะ เปลี่ยนทางขึ้นนะ แต่ตอนนี้เราจะทำต่อไปก่อน นี่เสียงเหมือนชาวบ้าน ชาวบ้านตอนจัดมาเหรอ อยู่ไหนวะ ไอ้แฮะอยู่เนี่ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนก่อน อยู่แถวนี้หรือเปล่า ขายของอะไรดีๆให้ข้าหรือไม่ โอเค เราจะ ทำยื่นออกมาด้วย โอเค เราต้องเอาไม้มาแล้วล่ะ ตอนนี้เราเอาไม้มาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไม้ก่อน แล้วก็นี่ออกดิ จริงด้วย ต่อทางนี้ออกด้วยนี่หว่า เพราะว่าตรงนี้จะเป็นห้องโถงข้างล่างแบบห้องโถงเฉยๆนะ ไม่เป็นห้องโถงเฉยๆ เพราะว่าเราจะขยับแล้วล่ะ แต่ยังไม่เอาเตียงออก ยังไม่เอาเตียงออก โอเค ฮึบ เราจะเอามาทางข้างนอกอยู่แล้วปะวะ โอเค ผมว่าผมต้องไปโละข้างบนว่ะ ซึ่งข้างบนขึ้นง่ายเลยทีนี้ ฉันจะขึ้นยังไง ไปไหนก็ไป ชาวบ้านเร่ร่อนเนี่ย ขายของก็ขายอะไรไม่รู้ ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไปเลย ผมไล่มาเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อเติมไปทางนี้อีกนิดนึงอ่ะ ผมจะให้เตียงมาอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ให้เตียงอยู่แถวนี้ โอเค แค่นี้เลย นี่แค่นี้เลย นี่ผมบอกอะแค่นี้เลย นี่แค่นี้เลยฮึบแค่นี้เลย มาขอต่ออย่างงี้อึบฮึบโอ้ต่อจนค่ำถามจริง มันนานขนาดนั้นเลยเหรอพี่ มันนานขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค แล้วเราก็ต้องต่อมาทางนี้ ทำงานกะกลางคืนเลยละกันทีนี้ ไม้ไม่พอไม้ไม่พอยังไงไม้ก็ไม่พอ โอเคไม้ไม่พอจ้า ตอนนี้กำลังสร้างครับตอนนี้กำลังสร้าง คือมันก็ต้องรีบสร้างแหละเข้าใจ ขออีกสัก20โอเค36ไปเลยแล้วกันโอเค เราไม่มีการชมวิวใดทั้งสิ้นเลยใช่ไหมนี่ผมจะเปิดตรงนี้ไว้เป็นแบบให้ดูหน้านอกนิดนึงอ่ะนิดนึง แบบนี้สวยงาม แบบเห็นนิดนึงอ่ะนะเห็นนิดนึงเห็นนิดนึง แสดงว่าเราต้องขุดก่อนขุดก่อนขุดก่อน ให้มันในนี้อุ้ยเกือบ นี่ แบบนี้ แค่นั้นแหละสวย มันเห็นนิดนึงอะทิวทัศน์ข้างนอกนิดนึงอะนะ ไม่ใช่แบบไม่เห็นเลยอะมันก็แย่ไปอะนะ คือแบบให้มันเห็นนิดนึง ไม่ต้องแบบไอ้นี่มากมาย ต่อบล็อกแบบดิจิตอลเลยตอนนี้โอเค เพราะว่าข้างล่างเนี่ยจะเอาไว้แค่ไอ้เนี่ยอะไรนะไอ้ที่เป็นไอ้เนี่ยพอเลย นี่ฮึบ ฮึบฮึบโอเค ประตูดูแย่กว่าเดิมนะแต่ไม่รู้ดิผมชอบแบบนี้ผมรู้สึกผมชอบแบบนี้ผมก็เลยแบบเอาตามนี้ดีกว่า คิดสดๆเลยนะนี่ คิดสดๆเลยนะ ทางนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของอยู่ตรงนี้ ปักท็อตก่อนโอเค เดี๋ยวนอนก่อน ทำงานทั้งวันจนต้องหลับอะ สร้างบ้านทั้งวันเลย โอเค26แล้วจ้าเดี๋ยวผมวางเตียงไว้ข้างบน โอเคเดี๋ยวผมวางเตียงไว้ข้างบนก่อน ตอนนี้ห้ามตายเด็ดขาดถ้าตายเนี่ยกลับไปจุดเริ่มต้นเลยนะ นี่รับแสงรุนตอนเช้าอยู่ตรงนี้
เตียงอยู่ห่างเกินไปที่จะก้าวขาขึ้นไปนอน
นี่ตั้งจุดเกิดแล้วโอเค
ตั้งจุดเกิดแล้ว
ซิริอย่าบ่นได้ไหมซิริ
คุณสามารถนอนได้เฉพาะในเวลากลางคืนหรือช่วงพายุฝนฟ้าคะนอง
เดี๋ยวซิริคุณบ่นอะไรพี่ซิริ โอเคเอาออกเสร็จปุ๊บใช่ไหมโอเค ทีนี้แหละเราก็จะเอา ไปด้านบนทีนี้โอเค เอาไปด้านบนนะทีนี้ ให้มันแบบไม่เอาดีกว่าไว้ตรงนี้ ได้เวลาเอากล่องออกละ โอ้ my PC ไม่ได้โอเค ลืมผมลืม เอาของออกแบบดิจิตอล โอเค นี่ แล้วนี่ก็คือ ผมไม่เอาตัดตรงนี้ได้ไหมเอาแล้วกัน และนี่ก็คือผมขออนุญาตจบซีรีส์ Minecraft 1.21 The Series ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เนื่องจากว่าไม่มีเวลาได้อัดแล้ว ก็เลยว่าขออนุญาตทุกคนในการที่ ถือเพชรด้วย ถือเพชรด้วย ขออนุญาตทุกคนในการที่เราจะต้องการแบบว่าจบซีรีส์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็เลยขออนุญาตทุกคนนะครับผม จบซีรีส์เพียงเท่านี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะได้ทำ จะข้างหน้าจะทำให้มันแบบจบจนไอ้นี่ไปเลยแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมจนถึง EP สุดท้ายกันเลยนะครับผม นี่คือ EP ที่เราจบจริงๆนะ จบโดยการรีโนเวทบ้านนี่แหละ ก็ต้องขออภัยที่เนื้อเรื่องเราที่การเล่นของเรามันไม่ค่อย ยังไงล่ะ ไม่ค่อยดำเนินสักเท่าไหร่ แต่ว่า เนื่องจากหนึ่งผมไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็การเรียนกิจกรรมอะไรต่างๆมันก็เยอะเนาะ ผมก็เลยว่าขออนุญาตประชาสัมพันธ์ใน The Series ตอนสุดท้ายนี้เลยนะครับผม ในครั้งหน้าถ้าผมมีเวลาผมจะตั้งใจทำให้มันดีกว่านี้นะครับผม แล้วก็ให้มันจบมังกรเลยในครั้งหน้า ถึงตอนนั้นผมจะโม้ว่าผมจะจบมังกรในตอนแรกนะ แต่ว่าตอนนี้ผม deadline แล้วคือมันไม่ได้แล้วนะครับผมก็ขอจบซีรีส์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อะไรอะ เข้าซีนอะไรอะพี่ ออกไป ออกไป ขอต้อนรับกันนะครับผมที่อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม กด subscribe ผมด้วยครับผม กับพบกันใหม่ในซีรีส์ Minecraft EP หน้านะครับผมว่าจะเป็นเนื้อเรื่องไม่จะเป็นในเวอร์ชั่นไหนนะครับผม ผมก็ไม่รู้ด้วยในเวอร์ชันไหนนะ และผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีเวอร์ชันใหม่แล้วก็ได้ อาจจะเป็น 1.22 แล้วก็ได้ นี่ผมลงคลิปนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงวันไหน ผมอัดล่าสุดคือตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ เพราะว่าไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงช่วงไหน ต้องถามคนตัดต่อแหละ คนตัดต่อลงตอนไหน ทีมงานผมทำงานหนักนะช่วงนี้ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมที่ดูจนจบจริงๆนะ สุดท้ายจริงๆละ ผมจะลาทุกคนจริงๆละ ขอลาผมอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ผมด้วยครับผม พบกันใหม่ในซีรีส์ครั้งหน้าครับผม ว่าจะเป็นแบบไหนครับผมก็ลาเลยแล้วกันครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม